คือตัวปราสาทปราสาท
อันนี้ก็อาจารย์
แม่น
อันนี้เป็นปราสาทผึ้ง
ยักษ์ที่จะถือตะบองมาทุบหลวงปู่ แต่ท่านก็ไม่สะทกสะท้านตอนนั้น สู้กับกับกับยักษ์ ที่ถ้ำสาริกา
วัดปทุมวนารามนะครับที่บรรลุ
สำเร็จแล้ว
คาใช่ไหมคาคามีเนาะ มั่น
งานฝีมือ ได้ชมก็เป็นขวัญตา ถ้าใครอยากจะชมก็เดือน ก่อนจะออกพรรษา วันสองวันงานแห่ปราสาทผึ้งสกลนคร
วัดเลียบสถานที่บรรลุธรรมขั้นโสดาบันเนาะหลวงปู่มั่น บ้านเลยอาจารย์
วัด วัดเลียบ
ก็คนไม่ได้ลง
วัดเลียบนี่ก็อยู่อุบลวัดเลียบ วัดเลียบอยู่อุบล ใหญ่จังหวัดอุบลอุบลครับเป็นวัดเลียบ
อันนี้สร้างจากขี้ผึ้งนะ
จากขี้ผึ้ง
เทียนไขผสมขี้ผึ้ง มาแกะสลักแล้วเนี่ย
ปีนี้ของวัดสุวรรณจินดาราม ชนะรางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งจะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้อีก <laughs> ก็จะแข่งกันนะเป็นการประกวด ปะแล้วก็จะได้ไปเชิญราชรถทางด้านหน้าด้านหน้า เอาไปเตรียมแห่เอาไป แห่
ลากนะ
แห่พระ
ลากลาก มีล้อนะข้างล่าง
นี่นี่ก็เลย
แต่รถลากจูง ของพวกนี้คือ
อืม
คือของทุกอย่างเนี่ย
พันโล
ปีนี้เขาอาจจะแกะสลักแบบนี้ปีหน้าเขาอาจจะมีรูปแบบใหม่ขึ้นมา ก็จะเอาตัวนี้ไปหลอมใหม่แล้วก็ทำขึ้นมา
เพิ่งเห็นของแท้ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เราไปดูในช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ
เราก็ไปดูนะครับช่องธนวัฒน์
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม
เป็นพระ คู่ เคียงกันกับหลวงปู่ชอบหลวงปู่จะมีหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่หลุยแต่เป็นคู่เคียงกัน
บรรยากาศ
หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ เป็นไปไหนมาไหนก็จะคู่เคียงกัน หลวงปู่แหวนเชียงใหม่แต่เป็นคนจังหวัดเลย เป็นคนจังหวัดเลยท่านได้เพื่อนสหธรรมิกที่ที่กันที่สุดก็คือหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านจะเก่งทางอิทธิฤทธิ์ถ้าสมัยครั้งพุทธกาลก็เท่ากับพระโมคคัลลา หลวงปู่ตื้อ ในอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่น แต่กลับมาเกิดชาตินี้ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น
คนจะคนอยู่ไม่เคยมาเลย
หลวงเจดีย์อันนี้
หนูก็มาว่าแล้วมันไปมาแล้วไอหนูไม่มา
ผู้ออกแบบคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าท่านร่างใช่
หนูก็ไม่ได้มา
อันนี้เป็นฝีมือพระของ
เป็นฝีพระหัตถ์ของ
เลย
ในหลวงรอเก้าล่าง
มาวันเสาร์อาทิตย์มา
เป็นรัชกาลที่เก้าที่ทรงออกแบบเอง
อ๋อที่นี่เหรอใช่อ๋อมากับน้องไอ
ท่าน ท่านออกแบบ
ใกล้ มากับน้องไอไปอีกที่หนึ่งมาแล้ว
เจดีย์ ตามภาษาพื้นบ้านของมัน การรู้จักโตรู้จักตนเป็นสิ่งที่วิเศษสุดแล้ว
หัวปีกบานค่ะ
อัน อันนี้ถ้า ถ้าเราใช้
ป้าถ่ายถ่ายพี่อ๋ออะไรไม่เป็นไร
ความรู้สึกเข้าไปในคำพูด เราจะมองเห็นภาพที่ชัดเจน
พี่อ๋อตรงข้างหน้า ครั้งนี้มาป้าจะป้าป้ามาทุกครั้งป้า
ของวิเศษไม่อยู่จากไหนครับ อยู่ที่ตัวเรา อาจารย์จะเพียรสอนสอนแบบนี้
การรู้จักโต
เออ
รู้จักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราไม่ต้องรู้จักคนอื่นมากมาย เราต้องรู้จักตัวของเราเองให้ดีที่สุดก่อน เราถึงจะรู้จักคนอื่น ป้าอย่างนี้มาอ่านทีไรก็รู้สึกดี
พี่ทำไมไปไปขวาล่ะ
โอ้ อือหือ
โดนตลอดครับพี่ชันชัยโดนตลอด
เรื่องของเรื่องนี้ไปดักหน้ามันก็เลย พี่ขึ้นขวาแล้วพี่วนซ้ายแต่ถ้าขึ้นซ้ายแล้วพี่ได้วนขวา
ต้องไปดูภายในนะครับเดี๋ยวเราขึ้นกับตามลุงพลแป๊บนึง
วนขวานี่ถูกต้องแล้วครับ ขึ้นขวา วนซ้าย
นี่ขึ้นมาอะไรครับ แต่ถ้าฝีมือช่างไม่ดีติดแล้วก็อย่างอย่างนี้จะหลุดทำไมถึงเป็นอย่างนี้แท้ที่จริงแล้ววัสดุของเขาดีที่สุดเลยช่างของเราตัดทำไม่ดีแม้กระทั่ง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นก็เหมือนกันแท้ที่จริงแล้วเป็นวัสดุที่แพงที่สุดคือโมเสกจาก อิตาลี แต่ช่างเนี่ยเวลาเข้าปูนเนี่ยมันมันมันไม่เข้ามันก็เลยของของหลวงปู่จวนก็เหมือนกันที่ภูทอก เลยทำให้เสียหาย
ผมว่ามีคนงัดเอาเพราะอาจารย์
บอกมันหลุดหลุดออก
เอางั้นไปบูชาเนาะ
หลุด
เอาแล้วแต่จิต
หลุดออก
แค่แผ่นเดียวแล้วเขาเอาไปนะเขา
ศรัทธาครับ
หลุดออกข้าง
อยากได้ผมอ่ะ
หลุดลงมาตั้งแต่ข้างบน
โอ้
ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะคิดแต่พอลุงพูดผมก็เลยคิดตาม
เป็น พิพิธภัณฑ์ของปู่
ไม่ด้วยครับ
จริง คิดเรื่องมีคนเอาไป
เอ้า มันสวยไง พูดไม่ได้เสียหายเราไม่ได้ปักปั๊มใคร
ใช่ใช่
หลวงปู่ลุยนี่เป็นพระที่มีบทบาทต่อหลวงปู่มั่นมาดี ใครจะเข้าไปใกล้ท่านต้องต้องดูก่อน ท่านหลวงปู่ลุยนี่ก็เป็นเป็นพระที่สแกนพระที่จะเข้าไปหาหลวงปู่มั่นอีกที่หนึ่ง ท่านก็มีบทบาท ไม่รู้เรื่องยังยังโตที อันนี้เป็นอาถบริการนะครับจะ
ข้างหลังนี่คือ
จัดแสดงอย่างนี้
นี่คือของหลวงปู่ อย่าง มีสว่านไหมเนาะ
แสดงว่าท่านเป็นคนที่
เครื่องมือ น่าจะ
หลวงปู่หลุย
แกะสลักใช่ไหม
หลวงปู่หลุยท่าน
ยา
เครื่องเรียกว่าท่านจะไม่ค่อย พักผ่อนก็คือว่าท่านชอบทำกฎ ท่านมีอุปกรณ์เครื่องมือทำกฎ ท่านจะทำทำกฎแจก มีหลวงปู่หลุยนี่แหละชอบทำกฎแจกหมู่คณะ มีองค์หนึ่งชอบตีขวานแจกก็คือหลวงปู่เจี๊ยะ
อืม
ท่านบอกว่าตีขวานไว้ ไว้คอยฟันกิเลสนะขวาน คือหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท อ่าอันนี้เป็นเป็นคนจีนเอามาบวชแล้วก็อยู่กับหลวงปู่หลวงปู่มั่นก็เรียกขวาน ท่านพูดแต่เหมือนกับขวานผ่าซากแต่ว่าท่านพูดเป็นธรรม องค์นี้ท่านชอบทำกฎ บริขาร <laughs> ที่เขามาแสดงไว้ก็คือไอ้คนพวกเครื่องมือที่ทำกฎ แจกครูบาอาจารย์
ในวัดป่าสุทธาวาส
ที่วัดป่าสุทธาวาส รูปทรงเป็นฝีพระหัตถ์ของในหลวงรอเก้าท่าน ทำไมถึงมาไว้ที่นี้เพราะว่าต่างคนก็ต่าง อยากจะเอาอัฐิเอาอะไรของหลวงปู่หลุยไปหลวงปู่หลุยท่านจะไม่ค่อยอยู่กับที่สมัยบั้นปลายสุดท้ายนะทั้งคนก็จะทางโน้นก็จะเอาไปทางนี้ก็จะเอาไปทางนี้ก็จะเอาไปหลวงในหลวงก็เลยบอกว่าอ่ะ ไหนๆก็ให้ท่านไปอยู่กับอาจารย์ท่านสร้างวัดป่าสุทธาวาสท่านก็เลยออกแบบไว้ก็เลยจบ ไม่งั้นมันก็มีแต่คนอยากจะเอาไปทางโน้นทางนี้ก็เลยในหลวงตัดปัญหาตอนนั้น ที่แย่งกัน
มันเลยเอามารวมอยู่ที่ที่เดียวกัน
ก็เลยมาลงที่นี่
ก็ดีครับสะดวก
เป็นคำสั่งของในหลวงแท้ที่จริงวัดที่ท่านสร้างเป็น วัดใหญ่หลักฐานที่จริงก็คือวัดถ้ำผาบิ้ง
ครับ
จังหวัดจังหวัดเลยหลวงปู่หลุย
อืมอืม
ชื่อเสียงท่านจะโด่งดัง อดีตท่าน อดีตหลวงปู่หลุยท่านเป็นคนคิด ท่านเป็นคนคิดแล้วก็เกิดความเลื่อมใสได้ศึกษาธรรมะเกิดความเลื่อมใสแล้วก็เอาออกมาบวชแล้วก็เอามาออกมา มาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พอๆกับหลวงปู่ชอบเพราะว่าถ้าถามถึงหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่หลุยจะคู่กันเลย เหมือนงัวงามคู่ครับว่าเป็นสหธรรมิกที่ไปไหนมาไหนร่วมกันหลวงปู่ชอบ ที่วังสะพุง ที่ วัดโคกมน ท่านได้สร้างเป็นหลักฐานเอาไว้
เพราะว่าเอ่อคนแถวสกลนครพนมส่วนหนึ่งก็จะนับถือคริสต์ด้วยใช่ไหมครับ
สกลนครพนม
มีเอ่อ
แยก
สกล
มี
กันครับ
ไม่มี
เพราะว่า
สกลนครกับนครพนมครับ
เพราะว่าไอ้
แยกกันนะฮะ
ฝรั่งมามากับฝรั่ง
คนละจังหวัดครับคนละจังหวัด
คนละจังหวัด
เข้าเข้ามากับฝรั่งสกลนครกับนครพนม
คนนะครับขอบคุณที่แนะนำขอบคุณทุกคน
เอ่อมาหนึ่งศาสนาคริสต์มากับพวกฝรั่งเศส
ผมถอดนะครับอาจารย์ผมถอดนะผมไม่ได้ใส่นะครับ
สอง มาพร้อมกันกับเอ่อพวกเอ่อ
ผมไม่ได้ใส่นะครับ
ชาวยวน ที่อพยพมา
ถ้ามีโอกาสขนาดนี้
ที่ศาสนาคริสต์เข้ามาทาง
โอเค
สกลนครแล้วก็ทาง
อยากให้เยอะๆไหมก็อยาก
นครพนม
แต่
มุกดาหารอย่างนี้
นี่บ่แม่นไม้อันนั้นบ่
มันป่า
เราเราใกล้พร้อมแล้ว
มองห้างแม่น
ห้างห้าง
ห้าง